ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนสู่ช่วงเวลาของการ Up Skills ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer EP ที่ 64 วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับ ยุ่ง ศริยา ที่ปรึกษาด้านการสร้างวัฒนธรรมองค์กร และ Action Learning Coach ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลแห่งทีมโคชชิ่งของยุ่งเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่ได้พบก็คือ จากหลากหลายทีมที่มาจากหลากหลายองค์กรค่ะ ต่างก็ประสบปัญหาในเรื่องใกล้ตัวอย่างการประชุม ประหนึ่งว่าเป็นวาระแห่งชาติกันเลยทีเดียว คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ตรงกับสิ่งที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่เช่นกันนะคะ ส่วนหนึ่งของการสำรวจจากบทความชื่อ 50 เรื่อง Surprise เกี่ยวกับสถิติการประชุมปี 2024 โดย David Smith ในเว็บไซต์ Flowtrace Collaboration Diagnosis พบว่า 83% ของพนักงานที่ทำการสำรวจใช้เวลา 1 ใน 3 ของสัปดาห์ไปกับการประชุม นั่นหมายถึงเกือบ 2 จาก 5 วันทำงานเลยนะคะ ในขณะที่เพียง 17% ของผู้จัดการที่ทำการสำรวจเท่านั้น ที่บอกว่าการประชุมที่ลงแรงลงเวลาไปนั้นมีประสิทธิภาพมากเพียงพอค่ะ ที่จริงแล้วการวางแผนการประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็มีหลากหลายวิธีการอยู่นะคะ อย่างในเชิงโครงสร้างก็เช่น ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์และอเจนดาที่ชัดเจน แจ้งล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวมาก่อน หรือรักษาเวลาอย่างเคร่งครัด ถ้ามีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันต่อก็สามารถใช้เทคนิค Parking Lot เพื่อพูดคุยกันในที่ประชุมแยกต่างหาก การเลือกเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องจริงๆเข้าร่วมประชุม หรือที่สำคัญเลยนะคะ การกำหนดการติดตามผลอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งจากวิธีข้างต้นนี้นะคะ ถ้าทำได้จริงๆ คือคุณก็จะเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่ถ้าลองในมุมโครงสร้างแล้วแต่ยังพบว่าการประชุมก็ยังไม่เกิดประสิทธิภาพมากพอ อยากชวนให้ลองกลับมาสำรวจในมุมความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาของผู้เข้าร่วมประชุมกันบ้างค่ะ ลองสังเกตจากบรรยากาศในที่ประชุมนะคะ ถ้าการประชุมเต็มไปด้วยการมีส่วนร่วม อาจจะมีข้อโต้แย้งกันบ้างล่ะ แต่จบที่การแก้ปัญหา หรือว่ามี solution ใหม่ๆ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าบรรยากาศในที่ประชุมเต็มไปด้วยความอึนมึนตึง แถมจบประชุมแล้วก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการด้วย อาจจะลองมาโฟกัสที่การส่งเสริมความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยากันค่ะ การประชุมที่สมาชิกในทีมมีความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยา มีความสำคัญมากๆในการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สมาชิกรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าถาม กล้ารับความเสี่ยง และร่วมมือกันสร้างผลลัพธ์ในงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และผู้นำประชุมก็คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่จะทำให้สมาชิกในทีมมีความรู้สึกปลอดภัยมากพอ ที่จะมีส่วนร่วมแบบเต็มร้อยในการประชุมค่ะ และเคล็ดลับที่จะส่งเสริมให้สมาชิกในที่ประชุมมีความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยา ก็มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการกำหนด ground rules ค่ะ โดยการกำหนด ground rules นี้นะคะ เราจะมุ่งเน้นที่สมรรถนะที่ส่งเสริมการประชุมค่ะ เช่น การฟังอย่างตั้งใจ การเคารพซึ่งกันและกัน การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ การเปิดใจรับความเห็นต่าง หรือว่าการมุ่งเน้นที่เป้าหมายร่วมกัน ตัวอย่าง ground rules ก็เช่น เราจะพูดทีละคน เราจะฟังโดยไม่ขัดจังหวะ เราจะแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ หรือเราจะช่วยกันรักษาเวลาอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยการกำหนด ground rules นี้นะคะ อาจจะมาจากการออกแบบร่วมกันของผู้เข้าร่วมประชุมเองค่ะ อาจจะออกแบบครั้งเดียวเพื่อใช้ในทุกๆการประชุมเลย หรือออกแบบจากสมรรถนะที่ส่งเสริมวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปของการประชุมนั้นๆค่ะ เช่น การอัปเดตผลการปฏิบัติงานนะคะ ผลประกอบการประจำสัปดาห์ การประชุมเพื่อการตัดสินใจ การแก้ปัญหา การคิดกระบวนการหรือนวัตกรรมใหม่ เหล่านี้ก็จะใช้สมรรถนะที่แตกต่างกันไปค่ะ การกำหนด ground rules เหล่านี้นะคะ จะช่วยเซตความคาดหวังต่อผู้เข้าร่วมประชุม และยังช่วยฝึกสมรรถนะเพื่อการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาในทีมร่วมกันอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับที่2นะคะ ฟังอย่างตั้งใจค่ะ การฟังอย่างตั้งใจนี้นะคะ นอกเหนือจากความสามารถในการจับประเด็นสำคัญ การสรุปความ การถามคำถามอย่างต่อเนื่องและชัดเจนแล้ว ยังรวมถึงการแสดงออกถึงการให้ความสนใจอย่างเต็มที่ผ่านภาษากายค่ะ เช่น การสบตา การพยักหน้าเป็นระยะระยะเพื่อแสดงความเห็นด้วยหรือความเข้าใจค่ะ วิธีนี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะแสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพวกเขา แต่ยังสนับสนุนความรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็น และช่วยให้การสนทนานั้นมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่3นะคะ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียม หรือการ manage airtime นั่นเองค่ะ เคยเจอกันไหมคะ บางทีก็สงสัยว่านี่ประชุมหรือว่าทอล์กโชว์นะ การที่สมาชิกในทีมหรือที่ประชุมบางคนนะคะ ครอบครองการสนทนามากเกินไป จะทำให้สมาชิกในทีมคนอื่นๆ ไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น ในกรณีที่นอกเหนือจากเวลาที่แต่ละคนนำเสนอในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วนะคะ และเรากำลังต้องการความเห็นจากทีม ผู้นำประชุมสามารถใช้เทคนิคเช่น การแบ่งเวลาให้ทุกคนได้พูด การตั้งคำถามหรือการเชิญชวนโดยตรง เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนหรืออย่างน้อยสมาชิกในทีมคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ได้แสดงความคิดเห็นอย่างทั่วถึงค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมให้สมาชิกรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม ให้มั่นใจว่าเสียงของทุกคนได้รับการรับฟังและมีคุณค่า และได้รับความคิดเห็นอย่างรอบด้านเพื่อการพัฒนาค่ะ มาถึงเคล็ดลับที่ 4 นะคะ ทำให้ความผิดพลาดและการเรียนรู้เป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะ พยายามนำการสนทนาไปยังสิ่งที่สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลว และโอกาสในการพัฒนามากกว่าการตำหนิ ถ้ามีเวลาเพียงพอนะคะ คุณสามารถเชิญชวนทีมแบ่งปันเรื่องราวของความท้าทาย ที่มีลักษณะคล้ายๆกันและเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ วิธีการที่สามารถก้าวผ่านความท้าทายเหล่านั้นมาได้ เขาทำอย่างไรกันบ้างนะคะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้สมาชิกในทีมรู้สึกสบายใจในการรับความเสี่ยง และกล้าพูดถึงปัญหาหรือความผิดพลาด รวมถึงการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ โดยที่ไม่กลัวการถูกกล่าวโทษค่ะ เคล็ดลับที่ 5 นะคะ นำการสนทนาที่เปิดเผยและตรงไปตรงมาอย่างสร้างสรรค์ค่ะ เคยไหมคะ บางทีเกรงใจกันมากๆเลยค่ะ ก็เลยไม่กล้าที่จะไม่เห็นด้วย ถึงแม้ในใจจะแอบไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะ กรณีนี้นะคะ ผู้นำประชุมสามารถสนับสนุนการสนทนาที่เปิดเผย โดยการถามคำถามที่เปิดกว้าง และเชิญชวนการแสดงออกถึงมุมมองที่หลากหลายค่ะ สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยว่าการไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะ เรามุ่งที่เป้าหมายไม่ใช่ตัวบุคคลค่ะ และเราทำเพื่อเติบโตไปด้วยกันนะคะ ถ้ามีการถกเถียงก็คือถกเถียงแนวคิดอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และพอเกิดความขัดแย้งก็ให้ไกล่เกลี่ยด้วยความเห็นอกเห็นใจ เน้นการหาจุดร่วม มุ่งเน้นเป้าหมายเดียวกันค่ะ การนำการสนทนาที่เปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะ จะช่วยสร้างความไว้วางใจ เปิดโอกาสในการเรียนรู้ เติบโตแล้วก็พัฒนาได้มากขึ้นค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับที่ 6 แสดงความขอบคุณอย่างจริงใจค่ะ เชื่อไหมคะว่าการแสดงความขอบคุณสำหรับการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ เป็นกุญแจสำคัญในการส่งเสริมความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเนื้อหามาอย่างดี การแสดงความคิดเห็น ความพยายามในการช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำ หรือแม้แต่การตรงต่อเวลานะคะ เมื่อสมาชิกในทีมรู้สึกว่าความพยายามของเขาได้รับการยอมรับถูกมองเห็นนะคะ พวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ การแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจเหมาะสมและเป็นธรรมชาตินะคะ จะช่วยเสริมสร้างคุณค่าของการมีส่วนร่วม และกระตุ้นให้ทีมมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องนะคะ บางคนมีคำถามแบบอ้าวแล้วขอบคุณแบบไหนล่ะถึงจะเป็นธรรมชาตินะคะ แนะนำว่าอัดคลิปส่องกระจกนะคะ ซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมค่ะนะคะ บางทีแบบเราไม่เคยทำเนาะ เริ่มทำช่วงต้นๆก็อาจจะยังไม่คุ้นชิน แต่การฝึกซ้อมฝึกฝนช่วยได้นะคะ ลองปรับใช้เคล็ดลับในการประชุม 6 ข้อนี้ค่ะ เพื่อสร้างความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิทยาในทีม และทำให้การประชุมครั้งต่อไป เป็นการประชุมแบบที่ใครๆก็อยากมีส่วนร่วมกันนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทักษะที่เรามีเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้น พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ